เผยโฉมหน้านางเอกของเข้มหัสวีร์ ยอมรับกับสื่อว่าหวั่นไหว ไม่กล้าแม้อยู่ใกล้สบตา หวั่นไหวกับนางเอกคนนี้ แฟนคลับต่างเฮสนั่น เมื่อเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ได้มีโอกาสร่วมงานกับนางเอกในฝัน อั้มพัชราภาชัยเชื้อ แม้จะร่วมงานกันมาแล้วจนละครจะออนแล้ว ตอนนี้หนุ่มเข้มยอมรับว่าเจอทีไรอยู่ใกล้ทีไรก็เกรงทุกที และไม่กล้าสบตาพร้อมชมพี่อ้ำว่าน่ารักและนิสัยดี เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากประทับใจและเกรงทุกครั้งที่ได้เจอ พร้อมเผยสาเหตุไม่กล้าสบตาพี่อ้ำเพราะมองนานๆแล้วเขิน สบตาละวาวุ่นเลย พี่อ้ำเองก็รู้ว่าตนเขิน และยิ่งพี่อ้ำเห็นตนหูแดงหน้าแดง ยิ่งเข้ามาแกล้งทำให้เขินเข้าไปอีกจนพยายามฮึดสู้ ย้อนกลับไป เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล เกิดวันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2540 นักแสดงชายสังกัดสถานีช่อง 7 HD เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนจากผู้จัดการส่วนตัว ในปี พ.ศ. 2559 ได้มีโอกาสร่วมแสดงในละครเรื่องปาฏิหาริย์เดอะซีรีส์ในฐานะนักแสดงรับเชิญ เข้มหัสวีร์ได้เรียนรู้การแสดงเพิ่มเติม ต่อมาในปี พ.ศ. 2561 ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD และได้เปิดในฐานะพระเอกละครช่วงก่อนหัวค่ำเรื่องไฮโซสะออนในบทของไอดินประกอบคู่ อาภาภาวิไล โดยละครเรื่องนี้สร้างเรตติ้งได้ดี จึงทำให้เข้มหัสวีร์เริ่มเป็นที่รู้จัก เข้มหัสวีร์ได้สร้างกระแสเรตติ้งให้กับละครช่วงก่อนข่าวค่ำอีกครั้งกับเจ้าสมิง ละครแอคชั่นโรแมนติกในบทตองทีตะวัน คู่กับทับทิม อัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์นางเอกมากฝีมืออีกคนหนึ่งของช่อง 7 จากกระแสตอบรับที่ดีของเข้มหัสวีร์ทำให้เขาได้รับบทพระเอกในละครหลังข่าวที่เป็นช่วงที่ผู้ชมละครมากที่สุดกับหัวใจลูกผู้ชาย คู่กับนางเอกสาวทิสารนาถสอนศึก นอกจากงานด้านวงการบันเทิงแล้ว เข้มหัสวีร์ยังทำงานจิตอาสาที่มูลนิธิร่วมกตัญญูอีกด้วย เข้มหัสวีร์ อัครพงษ์ไพศาล จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมในโรงเรียนจังหวัดบึงกาฬ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต